อาจารย์ชัยยันชัยพรศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพรนะคะวันนี้ทำเป็นเพลงค่ะ พระยังมีวันสึก อธิบดียังมีวันย้าย ส่วนเธอเป็นอะไร มาจากโลกไหนถึงไม่ยอมลาออก
<laughs> เออ
<laughs> กูเขียนแบบวิชาการระดับด็อกเตอร์จบอังกฤษก็แล้ว
เออ เออ <laughs>
กูเขียนแบบว่าย่อยให้คนอื่นเข้าใจฟังง่ายๆบน Facebook ก็แล้ว สารพัดที่จะทำแล้วตอนนี้กูต้องร้องเป็นเพลงแล้ว
เออ มึงก็ยังไม่ออกอีก
<laughs> มึงก็ยังไม่ออกเองนะฮะคุณสมชัยแสวงการค่ะ
คุณสมชายเนี่ยนะครับบอกว่ามีคนสอบถามว่าเรื่องคลิปหลุดของอุ๊งอิ๊งจะจบอย่างไร มีคำตอบ3แนวทาง 1. ถ้าอุ๊งอิ๊งลาออกศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องเพราะว่าไม่มีผู้ถูกร้องในคดีจึงไม่มีเหตุต้องวินิจฉัยอีกแต่ถ้าไม่ลาออกก่อนศาลวินิจฉัย
ค่ะ
อาจโดนแบบเดียวกับเศรษฐาครับ 2. คดีที่กรรมการปปช.สอบสวนอยู่หากมีมติส่งดำเนินคดีก็ต้องไปต่อที่ศาลฎีกาคดีอาญานักการเมือง คดีนี้ไปต่ออาจจบที่ตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตหรือมีความผิดอาญาตามมา 3. คดีที่ร้องตำรวจสอบสวนกลางถ้าตำรวจสอบแล้วเห็นว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องความมั่นคงหมวด 3 และมีความเห็นส่งฟ้องคดีไปต่อแต่ต้องผ่านไปที่อัยการสู้กัน3ศาลคือชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาส่วนคดีตามข้อนี้ใช้เวลานานครับเพราะโทษในคดีเป็นความผิดอาญาร้ายแรงผิดต่อความมั่นคงมีโทษจำคุกสูงสุดตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตครับก็คือ3แนวทางนะครับอันนี้เป็นความผิดที่เกิดมาจากไอ้คลิปที่ไปคุยกับฮุนเซน
ค่ะ